ทั้งชีวิตและความตาย เราขอถวายความรุ่งโรจน์
เออหวัดดี คุณไม่ควรอยู่แถวนี้นะมันไม่ปลอดภัย อะไรวะเนี่ย นี่ได้ยินผมไหม
เจ้านี่เองพ่อของเด็ก
เด็กเหรอเฮ้เดี๋ยวนะหมายถึงโรสเหรอเธออยู่ที่นี่งั้นเหรอ
<laughs> โรสโรสใช่ เธออยู่ในอันตรายใหญ่หลวง ตั้งแต่พระแม่มิรันดาพาเธอมาที่นี่พวกเราก็จมอยู่ในความมืดมิด
พูดอะไรของคุณเนี่ยสัตว์ประหลาดงั้นเหรอ
ระฆังปราสาทประกาศอันตรายพวกมันกำลังมา
ไม่ เดี๋ยวสิโรสอยู่ไหนพระแม่มิแรนดาคือใคร
ระฆังดังขึ้นเพื่อพวกเรา พวกมันจะมากันเองครา
โรสอยู่ที่นี่งั้นเหรอ
ความตายมาเยือนพวกเขาทั้งหมด
เออ ผมกำลังรออยู่เลยคุณวินเทอร์ส
รู้จักชื่อผมได้ยังไง
ใครๆต่างก็เคยได้ยินเรื่องของคุณครับ วีรบุรุษที่ออกตามหาลูกสาว จะว่าไปผมว่าปราสาทหลังนั้นดูน่าสงสัยนะครับ
ใช่คุณก็เหมือนกัน
<laughs> ผมก็แค่พ่อค้าผู้ต่ำต้อย
ที่นี่งั้นเหรอ
อ๋อขออภัยที่เสียมารยาทเรียกผมว่าดุกธุรกิจของผมคืออาวุธกระสุนยารักษาอยากได้อะไรผมจัดให้ได้ เรื่องธรรมดาของขวัญของคุณมาแล้วนะครับ หรือจะลองแนวมินิมอลไหมครับ อาฮ่า อาฮ่า <laughs> คิดอยู่ว่าจะซื้อของพวกนี้เหมือนกัน ทั้งหมดคือการลงทุนนะครับอีธาน โอ้โหโหเราพบกันอีกแล้ว
ดุก ทำไมคุณถึงมาอยู่นี่
ที่นี่ทำเงินได้นะสิ <coughs> คุณเจอลูกสาวหรือยังครับ
ยังเลย
ถ้าเธออยู่ที่นี่จริงแม่หญิงของปราสาทคงเก็บโรสน้อยไว้ในห้องส่วนตัวน่ะ ว่าไหม
ดิมิเทรสงั้นเหรอ
ใช่แล้วครับ ทำไมคุณไม่ลองไปดูล่ะอาจจะโชคดีก็ได้ พูดถึงเรื่องดูอยากจะดูสินค้าผมหน่อยไหมครับ ดีจังที่เห็นคุณปลอดภัยเป็นยังไงบ้างครับ
ผมยังไม่เจอโรส
ผม เสียใจด้วยครับที่มันเป็นแบบนี้ คงมีหนทางอื่นที่จะตามหาเธอถ้าคุณออกจากปราสาทนี้ได้ ต้องการอะไรสำหรับทางข้างหน้าไหมครับ เชิญเลยครับเชิญเลยมีของใหม่มาให้เลือกแล้วตอนนี้ ขอต้อนรับ ผมชำนาญการดัดแปลงอาวุธทุกรูปแบบแต่ต้องมีค่าเหนื่อยหน่อยนะครับ อ๋ออยู่นี่เองผมกะไว้แล้วว่าคุณจะโผล่มา
ทุกอย่างสูญเปล่า
งั้นเหรอครับผมว่าคุณคงได้อะไรที่มีค่ามาด้วย
ไม่แน่ใจว่ามันจะมีค่าไหมแต่
ทำไมล่ะคุณได้ลูกสาวมาอยู่ในมือแล้วนี่
ว่าไงนะ
ลองดูใกล้ๆสิครับ โหลนั่นนะเก็บส่วนหัวของเธอเอาไว้
ไม่ ว่า ว่าว่าไงนะ
คือหนูโรส
ไม่ต้องพูดแล้ว
เออเออ
นี่ มันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้
แก่นแท้ของลูกสาวคุณยังอยู่ครบ พลังของเธอช่างพิเศษจริงๆ
ใคร ใครที่ทำเรื่องแบบนี้
คุณยังช่วยเธอได้รู้ไหม
ช่วยเหรอ จากนี่น่ะเหรอบ้าไปแล้วหรือไง
มีบ้านที่มีปล่องไฟสีแดงอยู่ทางฝั่งตะวันตกของหมู่บ้าน ไปหาเจ้าของบ้านหลังนั้น แล้วเราค่อยมาคุยกันต่อนะครับ
เลิกยึกยักแล้วเข้าประเด็นสักที
คุณไม่ต้องเชื่อคำพูดผมก็ได้ แต่มีทางเลือกที่ดีกว่านี้ไหมล่ะ ฮะ ตัดสินใจนะครับ เพราะถึงยังไง ลูกค้า ก็ถูกเสมอ
ถ้าเกิดนี่เป็นเรื่องโกหกแกตายแน่
เอ๊ะ
ไอ้อ้วนตัวตลก
<laughs> เป็นยังไงบ้างได้อะไรมาไหมครับ
ผมเจอกุญแจรูปขนนกบอกมาได้แล้วว่าจะแก้ไขเรื่องนี้ยังไง
ใจเย็นครับ ก่อนอื่นคุณต้องใช้กุญแจนั่นเพื่อเก็บโหลของหนูโรสมาให้ครบ
แล้วที่เหลือมันอยู่ที่ไหนล่ะ
มีโหลทั้งหมดสี่อันคุณมีอันหนึ่งแล้วที่เหลืออยู่กับเจ้านายคนอื่นๆ
เจ้านายเหรอ
พระแม่มิแรนดาคือผู้ปกครองหมู่บ้านที่เย็นชาและเป็นจอมวางแผน เจ้านายทั้งสี่รับใช้เธอ คนแรกที่คุณเพิ่งจัดการไปคือท่านหญิงดิมิเทรส คนที่สองอาศัยอยู่ลึกเข้าไปในหุบผาหมอกช่างทำตุ๊กตาดอนน่าเบเนเวนโต เพื่อนเล่นของเธอไม่เคยมีใครได้กลับออกมาจากบ้านเก่าหลังนั้น คนที่สามคือมอโร มนุษย์อัปลักษณ์ที่อาศัยอยู่ในเขื่อนหลังกังหัน ว่ากันว่าเขาไม่ใช่สัตว์ประหลาดตัวเดียวที่อยู่ในบึงน้ำนั่น คนที่สี่และอันตรายที่สุดคือไฮเซนเบิร์ก เขาทำงานที่โรงงานของเขานอกหมู่บ้าน สิ่งที่เขาทำน่ะ เรียกได้ว่าสุดโต่งเกินกว่าจะจินตนาการเลยล่ะครับ ถ้าคุณอยากช่วยลูกสาวจริงๆคุณต้องตามหาโหลทั้งสี่ให้ครบ ผมจะช่วยคุณเองแล้วกันผมทำเครื่องหมายตำแหน่งของเจ้านายทั้งหมดไว้บนแผนที่ให้แล้ว แถมในหมู่บ้านยังมีสมบัติซ่อนอยู่ ผมเชื่อว่าแต่ละชิ้นจะมีประโยชน์ต่อคุณมาก
ทำไมคุณถึงทำเรื่องอะไรแบบนี้
เพราะเป็นการให้บริการลูกค้าชั้นหนึ่งไงล่ะครับ แล้วแวะมาใหม่นะครับคุณลูกค้า คุณว่าดูคุ้นๆไหมครับเนี่ย อ่าใช่แล้วคุณไงล่ะช่วยหาส่วนผสมดีๆกลับมาให้ผมด้วยนะ โอ้ท่านหญิงดิมิเทรส งดงามแม้ยามชีพวายดูเอวเธอสิเยี่ยม เป็นผมก็ซื้อครับอ่า <laughs> ขออภัย นายท่านมอโรงั้นเหรอนี่สินะที่เขาเรียกกันว่าความงามในความสยอง ราคาถูกมากนะครับรับประกันเลย ขอบคุณที่อุดหนุนตอนนี้ผมขยายการให้บริการแล้วครับ ถ้าอยากดูสินค้าแล้วก็เชิญชมได้เลยครับ